เมื่อบักรถถังอยากไปนานำแม่ แม่ก็อยากเอาหมาไปนำ หมาก็อยากขี่รถนำแม่ นี่บักจกก็อยากได้ไป บัดนี้หมาขึ้นแล้วแล้วพี่น้อง สิเอาบักจกกะว่าบักหล่าเหยียบไว้ เหยียบไว้ แม่จะ โอ้ย ไม่ไหวแม่ ไม่ไหว แบบนี้แม่ไม่ไหว มันไม่ได้เด้แม่ แบบนี้มันเหมือนจะหนีบคอผมยังไงนี่แหละ ว่าซั่น บ่ได้แม่ ขี่ไม่ได้เว้ยแม่ ผมไม่อยาก ผมอยากไปนะ ผมอยากไปค่ะพี่น้อง เอาบักหล่าขึ้นมา คุมหมาขึ้นพี่น้อง คุมหมาขึ้น บักหล่าขึ้นมา มันก็ย่างอ้อมรถอยู่เด้ ขึ้นฮูใดวะ ขึ้นสังวาสใดน้อ ว่าซั่นว่า สรุปแล้วบ่ได้ขึ้นพี่น้อง ได้เอิ้นอ้ายเอามาขึ้น อันขึ้นหลังรถเอา ว่าซั่นว่า เออ อย่างนี้ละแม่เท่ดี ผมจะไปกับแม่เลย พี่น้องค่ะ อันคนก็อยากเอาหมาไปนำ หมาก็อยากไปนำคนนี่ล่ะ บ่มีหม่องให้หมานั่ง ก็สรุปก็ขี่ทางหลังอย่างเท่ไปเลยพี่น้อง มาฮอดนาแล้วค่ะ พุ้นว่า หน้าพ่อวอมาแต่ไกลๆ พี่น้องค่ะ โอ้ย ผมเท่จังเลย ผมหล่อไหมครับ พุ้นน่ะพี่น้องนี่นะ ก็สิเอามาหยังดอก เวลาเฮาเลาะท่งไฮ่ท่งนาน่ะพี่น้อง เวลามีงูเงี้ยวเกี่ยวขอนถืกกินหมา มันก็สิได้แล่นหนีทางหน้าแน่หั่นนะ นี่นะ มานาโคกเด้อพี่น้อง น้ำก็หลายหลาย น้ำหลายเติบอยู่เด้ ฝนก็ตกดีเด้อ บ้านยายธรนี่ก็ได้ ฝนตกดี บักจกก็อยากได้มา ก็สิเอามา สิมาอัดน้ำไฮ่นาหั่นนะพี่น้อง อัดไว้เบิ่ง มาเบิ่งข้าวนำว่า มันกลมละไปซะดอก มันเป็นข้าวดอเนาะ ที่เดิมเหมือนเก่าเวลาเดิมนี่ล่ะพี่น้อง ฮั่วดีดีไฮ่นี่พี่น้อง มาเบิ่งยามใดก็แห้งแข็งแรงอยู่ เออ มันฮูใหม่บ่ซะดอก พีเอาขาตีน พี พีลองเบิ่ง บ่ทามันเหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้อง หม่องเก่าคือเก่าค่ะพี่น้อง อัดยามใดพ่อใหญ่ยายธรลาวก็ว่าหม่องนี้ล่ะมันมักฮั่วว่าซั่น คันได้ขึ้นมา อันตะโตบ่เอาบักจกมาหลายก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ เตกมันลงไปด้ามบักจก แดกมันลงไป ทุบแม่มันลงไปพี่น้อง ให้มันแน่นๆ มันก็ฮั่วดีตายมันเนี่ย มันมีฮู มี เขาเอิ้นว่ามันมีแปวของมันแล้วนะเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ แล้วก็เหยียบ ยุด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 ลงไปพี่น้อง ให้มันแน่นๆ ตืบมันลงไป แล้วก็สิขุดดินมาเปอไว้จักหน่อย สไตล์ยายธร คันอื่นก็บ่ใค่ฮั่วเด้พี่น้อง หม่องใดมันเคยฮั่วมันก็สิฮั่วอยู่จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ ชาวไฮ่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่เว้าเรื่องไฮ่เรื่องนา บ่เลาะท่งเลาะท่าก็จักสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังสู่พี่น้องเบิ่ง สไตล์บ้านนานี่แหละของยายธร แล้วแล้วก็สิไปพุ้นล่ะพี่น้อง เออ พื้นฝนก็ยิบอยู่เด้ เห็นบ่ สิขึ้นไปถือกะต่าไปเก็บผักกะหยอกผักกะแยง อันผักโหบเหบพุ้นนะ ไฮ่เก่าพุ้นล่ะพี่น้อง พอได้ใส่กะต่า พอได้มา อันมีผักไว้เฮือน อยากได้มีแนวกิน มีแจ่ว มีป่นจั่งซั้น เฮาก็ล้างมาใส่พาข้าวเฮาไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง ผักกะแยงเกิดดีดี กำลังเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่หลายแล้ว ติแต่บ่เอาพี่น้อง คันสิเอา คันลงไปเอาอยู่ในไฮ่นาข้าวน่ะแฮ่งงาม แตกกอผู้ผู้พี่วิ กำลังดีดีพอดีเอาพี่น้องจ้า นี่นะ ข้าวก็ไคอยู่เด้เนาะ มันเป็นนาดำแม่นซี้ล่ะพี่น้อง บ่เปลืองปุ๋ย ทำนาดำนี่ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยเด้ ยายธรหลายๆ ท่งหมดปุ๋ยบ่พออัน หมดปุ๋ยบ่พอ 10 ปุ๋ยเด้พี่น้อง เห็นบ่ ว่าแล้วก็สิลงไปเอาคือเก่าล่ะพี่น้อง มาบัดนี้ข้าวกีบเดียว โอ้ย บักรถถัง มันกินหญ้าคือน่ะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แข็ง
<laughs> แล้วทางมองกล้องด้วยนะ
<laughs> มักหลายสายตานี่นะ ไปกับอ้ายได้เดี๋ยวไปกับอันลูกชายคือเก่าเหรอพี่น้อง ให้พ่อได้มีผู้ทายพ่อได้ถือกล่องให้เบิ่งในเขากีบเดียวยายธรพี่น้องขาเบิ่งแน่ เพียงเอิกเลยได้เดียวนี่นะก็สิลงไปเอาหั่นละ คันว่าสมว่าอยากมานำอยู่บักรถถังก็ได้แม่ลงไปน้ำมันก็ไปลงน้ำได้เดี๋ยวนี้บ่ยุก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 ไปน้ำแม่อยู่นี่พี่
ใครว่ามากับแม่วะ
เนี่ยภาพ
น้องโอ
top view นะแม่
้ <laughs> จะลองตามแม่นบ่ย่านน้ำหมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าบ่ย่านน้ำเนี่ยบักถังมันสู้ลุยชีวิตคือหยังนี่บ่เป็นตาฮักมันจังไดพี่น้อง
<laughs> อยู่กับแม่ดีจัง ไม่มีใครรักแม่เท่ามันแล้วมันทำแม่แล้ว
นู่นนี่นั่นก็สิในหมาได้เป็นหมู่เว้ายามไปไห้ไปหน้าเนาะ
<laughs> แต่มันทักคนอื่นหลายกว่าแล้ว
เห็นบ่ก็สิเอาจักหน้อยก่อนค่ะพี่น้องนี่นะท่านได้มาแล้วก็ให้เดียวนี่ละหน้าโคกยายธรได้ดิพี่น้องแต่ว่าตรงนี้ยายธรเฮ็ดเป็นหน้ารูป
หืม
มันย่ำนั่นเฮาก็
มันนี้ก็ได้โปรเกรสเยอะอยู่นะ
เฮ็ดเขาบ่ได้เด้ก็เลยไปให้เพิ่นเฮ็ดหน้ารูปแต่หลายปีแล้วล่ะพี่น้องเป็นหน้ารูปก็เลยเอาเขากีเบียวนี่ไปว่านซะเด้มันรูปต้นสูงบ่ล้มเนี่ย กินแคบได้เขาอ่อนเนี่ยอันมันเป็นเขาใหญ่รุนเลียกันกับเขากข6พุ่นน่ะเขากีเบียวพุ่นน่ะนะเพียงเอิกเลยเด้พี่น้องเขาต้นนี้ก็ได้ยังบ่ทันได้กลมเด้เขาใหญ่เนี่ยแต่เขาดอกก็บ่ทันได้กลมอยู่เนาะตัวสิได้เกี่ยวท่วมหัวรีบพุ่นเด้พี่น้องมองนี้ก็ได้นี่
ตัวอะไรออกมาจากป่านี่ ฮะ คือตัวอะไรครับ ออกมาจากป่าตัวอะไร
จะสร้างค่ะ
มันลงกับมีแม่ตามใบไม้เนี่ยที่มันเกิด
เก็บมาได้หลายก็สิมาซิดเอาขี้ละงอกละเงียมันออกพี่น้องก็สิได้ไปประมาณนึงล่ะบ่เอาหลายดอกผักน้ำผักสะอาดเนาะนี่ยายธรก็มักกินอยู่เด้มันจะกรอบๆเด้พี่น้องกรอบๆคันว่าบ่ขมบ่เฟื่อนบ่หยังเด้กินดีอยู่ตำบักหุ่งกับป่นจังซี่กับซุปหน่อไม้จังซี่โอ้ยเข้ากันกอกวะ นี่น่ะได้แล้วก็สิไว้ถ่ายวิวสู่พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ บรรยากาศทุ่งท้องไร่ท้องนาเขาพี่น้องเขียวชอุ่ม สดชื่นดีอยู่ดอก ก็จักสิเฮ็ดคลิปไปไล่ใดไว้ล่ะก็สิให้หน้าทงเก่าแน่ทงทั้งรุมแน่หลังบ้านแน่โคกแน่หั่นตัวให้สู่พี่น้องเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องอย่าฟ้าวเบียร์ยายธรเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวเบียร์ยายธรวิถีชาวไร่ชาวนาเขาค่ะพี่น้อง แล้วก็สิไผไว้ไผไว้เมียบ้านซั่นตัวบัดนี้บักลาขี่รถกับเมียเด้อบัดนี้อ้ายมานำกลแล้วเอาขี่รถนำบัดนี้พี่น้องได้ไปนี่พอได้ใส่อันผ้าขอกผ้าขาวเขาเนาะผ้ากระแยงกับผ้าโหบเหีบค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย สำบายแต่มองนี้ล่ะพี่น้อง อันหนทางหอดหน้ากักโอ้ยคนกรีดหอดหน้ากักจะเป็นสำบายวิวบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องค่ะสดชื่นอีหลีเด้เดี๋ยวยามนี่เนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเด้อค่ะเด้อจ้าสิเฮ็ดหยังสู่เบิ่งลางเที่ยก็ได้แต่ว่าก็ต้องทำคอนเทนต์ส่งพ่อใหญ่มากคือว่าหั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งยายธรแล้วก็ติดตามยายธรที่ฮักยายธรค่ะสวัสดีจ้า